สวัสดีครับ วันนี้บ่าวสงกรานต์อีสานสะออนพาพ่อแม่พี่น้อง มาดูการซื้อแพะขายแพะอีกครับผม มาดูอีกมุมมองหนึ่งครับผม การซื้อแพะแบบยกคอก ไปดูกันครับแพะ8ตัว เพิ่นเอิ้นราคาไว้30,000ครับ ไปดูครับว่าเขาจะได้บ่มื้อนี้ถ้าบ่ได้บ่าวสงกรานต์จะลงเบอร์โทรไว้ให้ครับผม บ่มีเวลาเลี้ยงครับ มาดูพ่อเพิ่นครับ สวัสดีครับพ่อสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ครับสวัสดี
ลูกหลานมาเบิ่งแพะน้ำครับพ่อ
มาเบิ่งกับเบิ่งเจ้เบิ่งล่ะเบิ่งครับ
มีแพะจักตัวครับ
มีอยู่8ตัวทั้งเบิดนะแพะ 8 ตัว
8 ตัวเนาะครับ
ครับ
โอ้เลี้ยงโดนไปครับนี่พ่อ
ประมาณจัก6 เดือนนั่นแหละครับ
ประมาณ6เดือนเนาะ
6 เดือนมันก็ออกลูกมา
โอ้ แรกๆเขาซื้อมาหลายปานใดครับพ่อนี่ จักตัว
มันมีอยู่5ตัวลงทุน5ตัวนี่ 5ตัวนี่ซื้อมา27,000 ต้นทุนมัน
ลงทุนหาตัวเนาะครับ ซื้อมา 27,000เนาะครับ
แมนเพิ่นก็มาได้ลูกนี่ได้บัดนี่
โอ
ได้ลูกเพิ่ม3ตัว
้ ได้ลูกเพิ่ม3ตัวเนาะครับ
ก็มีตัวน้อยหันกับสี่ตัวหนึ่งครับที่เป็นพ่อพันธุ์ พอดีเอามากันเหมือนกัน ออกลูกเลย พุ่มพ่วงอีแม่ใหญ่เนี่ยมาออกกัน
ครับ
เลี้ยงเบี้ยท่านพ่อ6-7 เดือนนี่ยังพ่อเลี้ยงซ้ำนี่จ้ะ ท่านเองดิ น้อยหาวดองๆตัวแม่ซ้ำเนี่ยบาดนี้แม่พันธุ์พันเนี่ยอีซ้ำนี่ตัวนี้พันซ้ำนี่ตัวนี้พันไงน้ำหนักดีเนี่ย
บอกว่า
แล้วราคาเท่าไหร่ครับพ่อเพราะว่าจะขายนะครับ
พอเสียวมัน การกระสร้างมันก็รุ่นมันเลี้ยงมันโอ้ยกันว่าก็ว่า30,000นั่นแหละกำไรบ่หลายดอก เอา 3,000เอาเท่านั้นแต่บ่ให้ต่อเด้เอา3,000เท่านั้น
นี่ครับ
บ่ได้เอาหลาย
ตอนนั้นนะ เล็กๆน้อยๆก็
30ครับราคา
ไว้กันห้องเจ้าต่อกับ31,000
โอ้ย อัน31,000ก็สิลดลงมาอีกเด้อ
อยู่30,000อีกละ
เนี่ยอัน30,000ก็สิลดมาอยู่
บ่าวสงกรานต์มายกคอกน้ำเพลินครับ
เอามาจังไดก็
แพะ8ตัวครับผม ราคา30,000บาทครับผม
30,000นั่นล่ะ
เดี๋ยว เป็นจังไดก็ รอให้พ่อเพิ่นไปคุยกันก่อน
โตลงแน่ติ
27,000ที่ล่ะ 11,000
ก็บ่หลุดจังเล็กจังน้อยได้หรอ
สถานที่เลี้ยงนะครับ
พุ่มพวงมันก็ได้5 เดือน6 เดือนนี่ละ
บกกว้างครับผม
แต่มาแล้วมันก็ออก
แคบๆ เลี้ยงแบบง่ายๆครับผม มาดูคอกแพะทั้งนี้ครับ นี่คือไอเดียทำคอกเพื่อนครับ เล็กๆน้อยๆง่ายๆครับผม เราสามารถเอาเก็บไปต่อยอดทำคอกแพะของเราได้ ทางนี้ก็ ปลูกไผ่ครับผม
3,000เขาก็เสียที่ได้หลายกว่านั้นที่ละเนาะ
สรุปนะครับ แพะ8ตัว บ่าวสงกรานต์กับพ่อแม่ มารับน้ำเพลินไปครับ ไปเลี้ยง 30,500 บาทครับผม เดี๋ยวต่อไปก็คือ เอาขึ้นรถครับ
โอ้ยน้อยๆเป็นตาสั่งแต่ว่า
ญาติแต่เขาเหยียบมันนั่นแหละ เดี๋ยวก็มี
ไปแล้วครับ ไปอยู่กับเราแล้วครับ
น้อยๆแล้วมันเป็นตาสั่ง
นี่บ่
แม่นบางมันเขาสิเหยียบมันนะ
น้ำไปดอกเล็กน้อย
เอา คลิปนี้บ่าวสงกรานต์อีสานสะออน ก็ฝากไว้แค่นี้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับผม ขอบคุณทุกการรับชมครับ สวัสดีครับ